ท้องฟ้ายามค่ำคืนอันเงียบสงัดกลับเต็มไปด้วยความกดดันที่มองไม่เห็น เพราะทุกสายตากำลังจับจ้องไปที่เครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหน B-2 Spirit สัญลักษณ์ของอำนาจการทหารขั้นสูงสุดของสหรัฐอเมริกา เครื่องบินลำนี้ถูกออกแบบมาเพื่อทะลุทะลวงแนวป้องกันที่ทันสมัยที่สุด และสามารถบรรทุกอาวุธนิวเคลียร์ได้อย่างไร้ร่องรอย การปรากฏตัวของมันไม่เคยเป็นเรื่องบังเอิญ แต่เป็นการส่งสัญญาณที่หนักแน่นถึงโลกว่าการเผชิญหน้าทางยุทธศาสตร์อาจใกล้กว่าที่เราคิด ในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาข่าวลือเกี่ยวกับความตึงเครียดนิวเคลียร์กลับมาทวีความรุนแรงขึ้น หลายสำนักข่าวรายงานตรงกันว่าเกิดการเคลื่อนไหวของกองกำลังทางอากาศและกองเรือในหลายภูมิภาค ขณะที่รัฐบาลมหาอำนาจต่างๆพยายามเก็บงำรายละเอียดไว้เป็นความลับ แต่ภาพดาวเทียมและข้อมูลจากผู้สังเกตการณ์ได้จุดประกายความสงสัยว่าบางสิ่งใหญ่กำลังเกิดขึ้นและ B-2 ก็คือหัวใจสำคัญของเกมการเมืองระหว่างประเทศในเวลานี้ B-2 Spirit ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องบินทิ้งระเบิดธรรมดา มันคือผลลัพธ์จากการวิจัยด้านเทคโนโลยีล่องหนที่ซับซ้อนที่สุดในโลก ด้วยโครงสร้างที่ออกแบบมาเพื่อหลบหลีกเรดาร์ มันสามารถบินลึกเข้าไปในอาณาเขตของศัตรูโดยแทบจะไม่มีใครตรวจจับได้ เมื่อบวกเข้ากับความสามารถในการบรรทุกอาวุธทั้งแบบธรรมดาและนิวเคลียร์ ทำให้ทุกภารกิจของมันกลายเป็นเครื่องหมายคำถามใหญ่สำหรับคู่แข่ง เพราะไม่มีใครรู้ว่ามันกำลังถืออะไรอยู่ ข่าวลือที่แพร่สะพัดในโลกออนไลน์ช่วงสองสัปดาห์มานี้ บอกว่าอาจมีการทดสอบทางทหารที่เกี่ยวข้องกับยุทธศาสตร์นิวเคลียร์ บางคนอ้างว่ามีการซ้อมรบลับในมหาสมุทร ขณะที่อีกด้านหนึ่งบอกว่าเป็นเพียงปฏิบัติการเพื่อสร้างแรงกดดันทางการเมืองเท่านั้น ความจริงอาจยังไม่ชัดเจน แต่สิ่งที่แน่นอนคือชื่อของ B-2 ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในฐานะตัวแปรสำคัญของสถานการณ์ หลายผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงเตือนว่าโลกกำลังเข้าสู่ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อใหม่ เพราะการแข่งขันด้านอาวุธกลับมาร้อนแรงอีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นโครงการขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง การพัฒนาโดรนติดอาวุธ หรือแม้แต่การทดสอบระบบป้องกันทางอวกาศ ทุกสิ่งล้วนเกี่ยวพันกับสมการด้านนิวเคลียร์ และในสมการนั้นเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนอย่าง B-2 คือหมากที่ทรงพลังที่สุด แม้เครื่องบินรุ่นนี้จะถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปลายศตวรรษที่แล้ว แต่ศักยภาพของมันยังคงน่ากลัวเพราะสหรัฐอเมริกาได้ปรับปรุงระบบอิเล็กทรอนิกส์และซอฟต์แวร์ให้ทันสมัยอยู่เสมอ ความเงียบของ B-2 เมื่อทะยานขึ้นสู่ฟ้ากลับดังก้องในเวทีการเมืองโลก และทุกครั้งที่มีข่าวว่ามันถูกส่งไปประจำการใกล้พื้นที่ขัดแย้ง ตลาดหุ้นและราคาน้ำมันก็มักสั่นสะเทือนตามไปด้วย นอกจากนี้การเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับ B-2 ยังเป็นสัญญาณที่บอกถึงการเปลี่ยนแปลงเชิงยุทธศาสตร์ ตัวอย่างเช่นการบินลาดตระเวนใกล้เขตแดนที่มีความขัดแย้ง มักจะสร้างแรงกดดันให้ฝ่ายตรงข้ามต้องทบทวนท่าทีใหม่ หลายครั้งที่การปรากฏตัวของมันสามารถยับยั้งไม่ให้ความขัดแย้งลุกลามเป็นสงครามใหญ่ได้ แต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นเหมือนการเขย่าขวัญที่ทำให้ประชาคมโลกไม่อาจนิ่งเฉยได้ ข่าวลือล่าสุดบอกว่าการซ้อมรบครั้งใหญ่ที่มี B สอง เข้าร่วมอาจเกี่ยวข้องกับการส่งสัญญาณไปยังฝ่ายที่กำลังพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์แบบไม่เปิดเผย แม้รัฐบาลจะยังไม่ยืนยันแต่การปฏิเสธที่เงียบเชียบยิ่งทำให้เรื่องราวลึกลับมากขึ้นไปอีก ผู้คนตั้งคำถามว่าภายในสองสัปดาห์นี้อาจมีเหตุการณ์สำคัญบางอย่างรออยู่ และโลกกำลังเดินอยู่บนเส้นบางๆระหว่างความสงบและการปะทุ สิ่งที่ทำให้ B สอง น่าจับตามองยิ่งกว่า คือจำนวนที่มีอยู่อย่างจำกัด ปัจจุบันมีไม่กี่ลำเท่านั้นที่ประจำการอยู่ แต่ละลำมีค่าใช้จ่ายมหาศาลทั้งค่าบำรุงรักษาและการปฏิบัติการ แต่สหรัฐอเมริกาก็ยังคงเก็บรักษาและปรับปรุงมันต่อไป เพราะรู้ดีว่าในบางสถานการณ์ไม่มีอะไรทดแทนพลังอำนาจเชิงสัญลักษณ์ของมันได้เลย เมื่อพูดถึงอาวุธนิวเคลียร์หลายคนอาจคิดถึงขีปนาวุธข้ามทวีปหรือเรือดำน้ำนิวเคลียร์ แต่เครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนกลับเป็นหมากที่มีความยืดหยุ่นสูงกว่า เพราะสามารถเปลี่ยนเป้าหมายได้ตลอดเวลา สามารถบินวนรอคำสั่งหรือแม้แต่ถอนตัวออกหากสถานการณ์เปลี่ยนไป สิ่งนี้ทำให้ B สอง ไม่ได้เป็นเพียงอาวุธแต่เป็นเครื่องมือทางการทูตที่ทรงพลัง ท่ามกลางข่าวลือที่สับสนเราเห็นได้ว่าความตึงเครียดระหว่างประเทศยังไม่คลี่คลาย และการพูดถึง B สอง บ่อยครั้งขึ้นเรื่อยๆแสดงให้เห็นว่าโลกกำลังเผชิญกับช่วงเวลาแห่งความไม่แน่นอน เสียงเงียบของเครื่องบินที่โฉบอยู่เหนือเมฆ อาจเป็นสัญญาณเตือนว่าความสมดุลแห่งอำนาจกำลังจะเปลี่ยน ไม่ว่าความจริงเบื้องหลังข่าวลือสองสัปดาห์นี้จะเป็นเพียงการซ้อมรบหรือการเตรียมพร้อมสำหรับบางสิ่งที่ใหญ่กว่านั้น สิ่งที่ชัดเจนคือ B สอง Spirit ได้กลับมาอยู่ในใจกลางของบทสนทนาระดับโลกอีกครั้ง ทุกสายตากำลังรอคำตอบว่าโลกกำลังเดินไปทางใด และในเกมที่เดิมพันด้วยอนาคตของมนุษยชาติ เครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนลำนี้อาจเป็นตัวแปรที่ชี้ชะตาได้ และนี่คือเรื่องราวของ B สอง ที่กำลังถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในเวลานี้ เมื่อข่าวลือขยายตัวความจริงก็ยิ่งถูกตั้งคำถามโลกกำลังจับจ้องอยู่กับสองสัปดาห์ที่เต็มไปด้วยความลึกลับและความกดดัน ทุกการเคลื่อนไหวของมันอาจเป็นได้ทั้งสัญญาณเตือนภัยหรือเพียงแค่เกมทางการเมือง แต่ไม่ว่าจะเป็นแบบใดเรื่องราวนี้ก็ทำให้โลกทั้งใบต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิด